สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมาแถลงการณ์ทุกคนได้ฟัง ไอ้แถลงการณ์วันนี้มันก็เป็นฉบับที่แปดร้อยเก้าสิบหกแล้ว ก็ว่าด้วยเรื่องที่มันเป็นปัญหามาตลอด เรื่องปลาทู ปลาทูในอ่าวรัตมาตอนนี้ มันเดือดไปหมดทุกจุดแล้วนะไม่ว่าปลาทูฝั่งซ้ายปลาทูฝั่งขวามันมาชนกันหมดแล้วช่วงเปลี่ยนน้ำ ก็เฮกันเข้าไป แต่ก็จะบอกว่าเรื่องที่มันเกิดต้นต้นเหตุเนี่ยเป็นเพราะการเปลี่ยนน้ำของทะเลปลาทูแม่กลองเนี่ยมันหน้าหักไง ปลาทูแม่กลองมันหน้าหักแล้วมันมาเจอปลาทูที่อ่าวโมตามะนะมันไม่หัก พอมันเจอกันเนี่ยมันก็ทะเลาะกัน นะ ทำให้ผมเนี่ยลำบากใจ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือผมอยากดูรักสุดฤทธิ์ ผมอยากดูเจมส์จี ผมเลยออกมาแถลงข่าวให้ทุกคนได้ฟังวันนี้ นะผมเนี่ยเป็นคนที่ติดละครมาสมควร พอแล้วเฮ้อยู่นั่นแหละ เข้ามากันใกล้ๆเข้ามากันใกล้ๆมาชิดๆมา ครับผมอยากจะบอกว่านอกจากผมจะดูรักสุดฤทธิ์แล้ว ผมก็ยังเฮ้ยใกล้ไป ผมใกล้ก็ใกล้ไปใกล้เกินไป นะ ต้นเหตุปะทูเนี่ยและสาเหตุสำคัญนะที่ผมมาแถลงการในวันนี้ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหยุดเรียนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ให้ทุกคนหยุดเรียน
เฮ้ยจริงวะ
ไม่ใช่หนูหนูนี่ก่อนลูก หยุดเรียนเพราะไปดูปลาทูลูก ปลาทูมันทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเราต้องไปสังเกตการปลาทูหยุดเรียนและอีกเรื่องหนึ่งการสอบแกดแพด ถ้าเลื่อนได้อย่าเลื่อน นะ ถ้าเลื่อนได้อย่าเลื่อน สอบกันไปลูกเราต้องสู้ แกดแพดสำคัญลูกเลื่อนได้อย่าเลื่อน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรื่องพอวอลเกอร์ มันตายจริงๆลูก มันตายจริงๆนะแถลงการณ์วันนี้ก็เขียนไว้แล้วว่ามันตายจริงๆสาเหตุที่มันตายเพราะปลาทูตัดหน้ารถมันลูก ปลาทูขึ้นมาจากอ่าวตะบะ ตัดหน้ารถมัน ด้วยความตายลูก เรื่องที่จะแถลงการมันก็มีไม่มากนะก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่มาในวันนี้นะไม่ได้บังคับกันมาหรอกก็มากันด้วยใจ แต่เรื่องสำคัญลูกสุดท้ายแล้วอยากจะฝากทุกคนไว้ เจ็ดวิชาสามัญจ่ายตังค์ยังลูก มันเลยแล้วนะลูกนะ โอเคลูกไปแล้วนะบ๊ายบายลูกเอ้ย